มีโชคมีลาภเด้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โฮ
อขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะพี่แดง
นี่แหละ
ให้ถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้าน
อ๋อ เหรอ ก็ก็ต้องซื้อแค่
จ้า
3 ใบสิ
เออสามใบ
อ้าว แล้ว 5 ใบไม่เอาเหรอ 5 ใบ
เออ
10 ใบก็มีนะ
ห้าใบแล้วเท่าไหร่ล้าน
5 ใบ 30
โอ้ เอาสามสิบล้านเลยเหรอพี่แดง
อยากได้ 10 ใบไหม 10 ใบก็มีนะ
อ่าสิบใบก็สาธุสาธุนะคะ
อ่า 10 ใบก็ประมาณ 60
อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภูหลวงแล้วก็ภูเหล็กไฟภูกระโลน
อ๋อใช่ไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ถ้าผมผมถูกนะป้าคำใสนะผม
ทานพร
ผมผม
ให้มาล้านหนึ่งเด้อ
ผม ผมปฏิญาณป้าคำใส ผมจะให้ป้าคำใสรำทุกวัน
โอ้เหรอ
อา
สามร้อยหกสิบ
ถูกไหม
สาธุสาธ
ห้าวัน
รำทุกวันนี่
ุขอให้ถูกนะคะ
รำทุกวัน เช้ากลางวันเย็นเลยนะ
เหรอ
3 เวลา
โอ้โห งานนี้อลังการงานสร้างเลยนะ
อา 3 เวลา แล้วรำเป็นเวลา 1 เดือน
สงสัยเข้าเข้าโรงพยาบาลก่อน
ก็เหมือนเราทำงานอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ทำงาน 8 ชั่วโมงอันนี้ไม่ถึงนะ
เสือเดาถูก
อ่า ก็สาธุสาธุนะคะ
ใช่ไหม ไม่ถึง
ขอให้ถูกจริง ๆเถอะ
อา
จะได้ลำบ้าง
นะ
ตอนเช้าก็ลำ
รำอะ รำ
เที่ยง
เที่ยงรำสิ
ลำ เย็น
เย็น
โอ้
3 เวลา
พี่แดงจะให้รำสามเวลานะคะ
ใช่
ฟังนะคะเจ้าห้วยปู่
อา
เจ้าห้วย เจ้าฮู
อา
เจ้าภูเจ้าเขา ภูหลวงที่มีใจใหญ่หลวง
อะฮะ
ภูเหล็กไฟที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภูกระโลนด้วย
อา
มาฟังพี่แดงพูดว่าเขาขอสิบใบนะคะ
10 ใบ
ลอตเตอรี่สิบใบรางวัลที่หนึ่ง
มารำเลยนะนู่นน่ะไปฉลองที่นู่นเลยนะ
ป้าคำใสจะได้ลำเลยนะคะ
อา
อยู่ที่บ้านกกอกนี้ป้าคำใสก็อยากลำดูว่า
รำที่นี่เลย
วันละ
อา 3 เวลา
สามครั้งนะคะ
อา
จะได้ไปโรงพยาบาลหรือจะอยู่
ก็ประมาณประมาณ 10 ไอ้
โอ้โห ไม่ห่างเบ๊ะเลยเนาะ
3-4 นาทีเอง
เนาะดีดีดีจะมีรายได้นะคะ
เออ มันไม่ได้เยอะ มันไม่เหมือนทำงาน 8 ชั่วโมงอะ
ก็สาธุสาธุขอให้ปีใหม่นี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เออ อะฮะ
ประทานพรให้พี่แดงนะคะ
โอ้โฮ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้พี่แดงมีเงินมีทองเงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้านนะคะ
โอ้โฮ นะ อา โอ้โฮนี่นะครับโอ้โฮเป็นยังไง
สาธุสาธุขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
สาธุนะครับ โอ้โฮ
แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยนะคะ
เนาะ อา
สาธุสาธ
อา
ุ
ติดชีวิตเบ๊ะเลยนะฮะ
โอ้โฮ
โอ้ยเมียนะมาทีหลังขอให้
นี่นะ เหรอ ก็ให้มี
ถูกสิบใบ
ถูกก่อนเนาะ
ถูกก่อนค่ะ
อาถูกก่อน อา
อ่าเก็บเก็บคนเดียวแล้วหาเอาแฟนมาก่อน
แล้ว อืม ใช่ อันนั้นทีหลังเนาะ
จ้าขอให้ได้สิบใบเนาะพี่แดง
อะฮะ อา โอ้โฮนี่แหละ
เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะประทานพรให้พี่แดง
อะฮะ ผมจะ ผมจะทุ่มเลยตอนนี้นะ
จ้าจ้าโอ้ย
เออทุ่มเลย
ป้าคำใสให้พรแล้วอย่างน้อยก็ถูกรางวัลที่สองล่ะ
อา โอ้ ที่ 2 เองเหรอ?
อ้าวที่หนึ่งมันพลาดที่หนึ่งก็ที่สอง
อ๋อ ที่ 1 กับที่ 2 เนาะ
ก็ขอวันอ่ารางวัลที่หนึ่งก่อน
อาใช่ไหม
บางทีเพื่อนก็จะบอกว่า โอ้อยู่เฝ้าอยู่ตรงนี้อยู่แฟนก็ยังไม่ได้อ้าวเอาไป
อา
พี่แดง
เอาไปเนาะอา
อ่าอยู่ทำไมแล้วก็ไปหาคู่มาเก็บเงิน
ใช่ไหม อ๋อ
นึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวซักผ้า
นี่แหละ โอ้โฮ นะ
น่ะเห็นไหม
เออ
เพื่อนก็จะมองเห็นแล้วพี่แดงอ่าอยู่ตรงสวนยางนี้ตลอด
อา
เพื่อนก็รู้
ใช่ไหม
ใช่
เออ เพราะเราอยู่
พอลลี่เขามีคู่แล้ว
ใช่ไหม
เอ่อช่างตั้มเขามีคู่มีอ่าครอบครัวแล้วเหลือแต่พี่แดงเนาะ
เออ อืม อา ผมก็เห็น ผมก็เห็นไอ้ร้านป้าคำใสนะ ผม ผมไปกลางคืนเนี่ย ผมตกกะใจทุกทีเลยนะ ผมนึกว่าใครมายืนอยู่ อ้าว จริง ๆ นะ
เขาหลายคนแล้วนะเขาบอกว่าโอ้
เออเขาหลอนนะ
ยทำ
หลอนไหม หลอนเหมือนกันนะ
เออหลอนหลอนหลายคนแล้วเขาบอกว่าสะดุ้งเลย
เออ เห็นเอ๊ะใครนะไปยืนอยู่ใน ในที่ไอ้ร้านป้าคำใส เออ ผม เอ๊ะ มีคนเหมือนคนทำงานอยู่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไง
นี่แอดมินแอดมินนะ ไปหน่อยค่ะ แอดมินอะไรนะอ่าแอดมินลูกย่าชีนะแอดมินอะไรแอดมินอืมนึกไม่ออก
ฮะ เออ เหรอ? อ่า สาวแอนเหรอ สาวแอน
ไม่ใช่ แอนแอนเออแอนก็บอกว่ามาแต่นู่นแล้วเห็นหุ่นอยู่ในทั้งในอุ้ยเออ
เออ เออ ตกใจนึกว่า
วิ่ง
เอ๊ะ ใคร ม มาทำอะไรอยู่ที่นั่น
วิ่งมาเลยนะคะ
ผมเนี่ยเออ
แอนก็วิ่ง แล้วก็บอกแฟนว่าเห็นอะไรอยู่ในบ้านป้าคำใส
อา
อ่าตอนเช้ามาไปดู โอ้โหหุ่น
อา หุ่นใช่ กลางคืนมานี่หลอนเหมือนกัน
เออ
อา
หลายคนแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เดี๋ยวนี้เขาชินแล้ว บางคนก็เห็นแล้วเขาก็ชินแล้ว
เขาชินแล้วเนาะ เขาก็ชินแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะเอาเสื้อเอาอะไรมา มาใส่ไว้ให้อะ งั้นน่ะ
อ๋อยังยังเดี๋ยวรอก่อน
อืม ถ้าอย่าไปเอาชุดไทยนะ หลอนขึ้นไปอีก เออ
ไม่ให้เอาชุดไทย
นะ
ให้เอาอ่ากางเกงกระโปรง
อา อา
เออ
ฮะ
แล้วก็เสื้อแบบอ่าลายพราง
อ๋อ
กางเกงลายพราง
อืม ผมนึกว่า ผมนึกว่าไอ้นี่นะ ผมนึกว่า ก็คือพูดง่าย ๆ ว่าใส่แบบชุดผู้ไทยอะ
จ้าจ้า
อันนั้นก็ดูดีอยู่ แต่ชุดไทยนี่ โอ้โฮ ไม่ใช่เลยนะเออ
ไม่ใช่ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
เออ อา
ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮนี่นะครับ
อืม
บรรยากาศเนาะวันนี้
โอ้ยอลังการงานสร้างเลย
โอ้โฮ แล้วมี
คิดอยู่ว่า โอ้ยไปนี้
ใช่ไหม
ต้องเห็น อ่า พี่แดงแล้วอะ
เออ ก็
หรือว่าไปไหนแล้วเนาะคิดอยู่นะ
ไม่ก็คุยกันอยู่ แหม ผมก็อยู่ประจำนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้ไปไหน
นะ
ถ้าไม่มีกิจกรรมใหญ่ ๆ ผมก็ไม่ได้ไป
ใช่ใช่
ถ้ามีกิจกรรมก็จะไป อา เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานเนาะ เออ ก็คิดว่าอย่างงั้นนะครับ เปิดสาขา 2 ได้นะที่นี่เนาะ ก็มีคนขาย
ใช่
อา เอามาห้อย ๆ ไว้ไว้
คนมาเยอะๆคนมาเยอะๆยังเหมือนเดิม
อันเนี้ย อันเนี้ยเข้าอะไร ตรงตรงถัดร้านป้าคำใสไปที่เขาทำจักสานขายอะ ที่มันมีร้านกาแฟร้านไอ้เนี่ย เขาก็ยังทำเลย
อืมร้าน ร้านอันนั้นของของประหลัดอืม
เออไม่ไกลจากกันเออใช่ไหม
ไม่ไกล
เออ ไม่ไกล
เดี๋ยวจะให้ช่างดำเปิดสาขาสอง
ใช่ไหม เออ ให้ช่างดำเข้ามาขาย
อืม
หาคนมาขายที่เนี่ยเอาเอาของมาลง
นอนอยู่บ้าน อืม
เออ เพราะทำแล้วเราต้องทำนะ เออ ทำแล้วเราก็ต้องต่อเออ
ต้องอยู่ตลอด
ของปลัดดิษ
ไม่ไม่ใช่ไหม อ๋อ ตรงนั้นนะ
ปลัดอ่าเทศบาลหนองผือ
เขาเป็นปลัดเหรอ?
อำเภอเขาวงเออ
อ๋อ ผมไม่รู้เขาหรอก แต่ผมก็เคยไปอุดหนุนเขาอยู่
อืม
แล้วผมก็เดินโลไป ลงไปข้างล่างมันจะเป็น
อันนี้ก็อุดหนุนอุดหนุนตะกร้า
อา
รู้
อา
อ่าสามร้อยเก้าเก้า
รู้จักแก
ใช่ไหม
อืม
อืม แกเป็นปลัดใช่ไหม
ปลัดดิษ
แก แกเกษียณยัง?
โอ้ยังยังทำงานอยู่เลย
เหรอ?
อืม
อ๋อ
พอฟื้น
อืม
ลูกเรียก
อืม
ว่าให้ไปหา
เออ
ลูกเรียก
เออ
ยัง
อืม
ลูกสาวอยู่ที่สกลน่ะ
อ๋อ
ก็
อ๋อลูกสาวคนนั้นน่ะ
งอนแม่ว่าแม่ อ่าปลดออกสองครั้งที่พระสวดอยู่นะ
ทำไมอะ? อา
งอนแหละ
อ๋อ
งอนก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม เขายังอยู่ที่สกลอยู่
อยู่สกลค่ะ
อืม
อยู่หอ
เนาะ อ๋อ นี่นะครับ
ล้างแล้วนะครับ เตรียมล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อล้างภาชนะต่างๆ
บรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ ก็ทักทายกันเนาะวันนี้ อา
ตายแล้วนะครับ ตอนนี้
อืม
คนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการจัดเตรียมภัตตาหารที่จะนำใส่โกนะครับเพื่อจะนำไปถวายพระนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้
ที่